สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมโรงงาน อะไหล่ ตกหล่นหรือโรงงานพลาสติกนะครับ มันอาจจะเป็นโรงงานในฝันของใครๆหลายๆ คนที่อยากมาทำงานที่เกาหลีใต้นะครับ โรงงานนี้สบายมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม ข้างในโรงงานกันนะครับ ก่อนที่ก่อนที่จะเข้าไปชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยครับท่านผู้ชม โรงงานนี้เป็นโรงงานคล้ายๆ โรงงาน โรงงานไม่ใหญ่นะครับ เป็นโรงงาน ได้เป็นโรงงานครอบครัวนะครับ พาไปชมนะครับ พวกนี้ก็เป็นอะไรชิ้นเล็กนะครับ งานสบายครับ พาดูโรงงาน ในโรงงานนี้ก็มีเครื่องที่มันทำงานอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า เครื่องนะครับ สิบห้า เครื่อง ว่าอยู่อีก มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ด้านด้านในเองนะครับ ตรงนี้เครื่องกำลังทำงานนะครับ นี่แหละครับที่เขาว่าอะไรตกหล่น ด้านบนก็เป็นที่เติมสารนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป ดูนะครับ เวลาเติมสารนะครับ นี่นะครับ อะไรตกหล่น ตกหล่นจริงๆ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันครับ ฝั่งนี้ก็มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องท่าก็สะอาดพอใช้ได้ครับท่านผู้ชม ส่วนเครื่องพวกนี้จะเป็นเครื่องบดสารนะครับ บดสารแต่ละ แต่ละตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ ตัวนี้สีขาว ตัวนี้ก็สีใสนะครับ สามเครื่องนะครับ บดสาร เราเอา พวกที่เราทำเศษเป็นเศษที่มันใช้งานมันไม่ได้นะครับ ที่มันตกหล่นเมื่อกี้เราก็มา มาบดใหม่นะครับ บด บดเพื่อที่จะไปหลอมขึ้นที่ช่องเติมสารนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกที่เราบดเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เพื่อนๆ นี่ ตัวที่เราบดเสร็จแล้วนะครับ ส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีแท่งไว้เติมสารนะครับ เพราะว่าสารถ้าสารหมด เราก็ขึ้นมาเติมนะครับ เราใส่โฟล์คลิฟต์ยกขึ้นมาไว้แล้วครับ แต่แต่สารแต่ละแท่งจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละถังจะไม่เหมือนกันนะครับ สารสีขาวสีใส สีดำสีชมพู แล้วแต่ที่หัวหน้าเกาหลีมันจะผสมมันจะตั้งระบบไว้นะครับ อย่างนี้ครับ สีใส ตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับท่านผู้ชม เป็นสีดำสีดำครับเพื่อนๆ อย่างนี้ก็สีดำครับ เนี่ย อย่างนี้คือเรามองจากข้างล่างนะครับ เราจะเห็นว่ามันหมดไปครึ่งทางแล้วครับ เราก็ขึ้นมาเติมนะครับ แค่นี้ครับ งานงานแต่ละวันนะครับ เติมก็เติมไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม ก็แค่อย่างละ ถังหนึ่งก็ประมาณสองกระสอบแค่นั้นครับ อยู่ได้อยู่ได้ทั้งวันนะครับ เพราะว่างานงานมันชิ้นชิ้นงานมันชิ้นเล็กนะครับ อยู่โรงงานนี้ก็มีสองกะนะครับท่านผู้ชม มีกะกลางวันกับกะกลางคืนนะครับ กะกลางคืนนี่เข้าเข้าหนึ่งทุ่มออกเจ็ดโมงเช้านะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนกันกับกะกลางวัน กะกลางวันก็เข้า เจ็ดโมงเช้าออกหนึ่งทุ่มนะครับ มีสองกะเงินเดือนก็ล้านเจ็ดครับล้านเจ็ด ล้านเจ็ดตายตัวแล้วครับ ถ้าเป็นโอเสาร์วันถ้าเป็นโอวันอาทิตย์ก็วันละหนึ่งแสนวอนนะครับ โรงงานสบายครับ ไม่ได้ซีเรียสเกาหลี หัวหน้าเกาหลีไม่ไม่ด่าไม่อะไรนะครับ งานสบายมากครับ งานตรงนี้ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้บ่าวต้อมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ